สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ภายใต้สถานการณ์ปกติ การแปลงร่างจิ้งจอกสวรรค์จะมีพลังแห่งโชคลาภ เขาสามารถสัมผัสได้ถึงระดับของโชคลาภที่อยู่รอบตัวเขา และเขาจะโชคดีและหลีกเลี่ยงความโชคร้ายได้ด้วยตัวเองและใช้โชคลาภเล็กน้อยแบบธรรมดา สามารถส่งผลต่อผู้คนรอบตัวได้ และการบังคับโชคลาภของบุคคลในลักษณะนี้ให้เพิ่มขึ้นอย่างมากนั้นเป็นการใช้พลังจิตอย่างมาก โดยใช้พลังจิตและพลังทางสายเลือด มันจะใช้เวลาค่อนข้างนานในการฟื้นฟู แต่หลังจากใช้พลังงานไปแบบนี้มันเป็นประโยชน์มากสำหรับเขาในการฝึกฝนดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ และกระตุ้นให้ดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ของเขาเองกลายเป็นสายเลือดที่ดี เนื่องจากเขาเป็นข้าราชบริพารมนุษย์ สายเลือดของเขาจึงไม่สามารถเทียบได้กับเผ่าพันธุ์ปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ ที่สืบทอดต่อกันมาดังนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเขาสามารถฝึกฝนดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ได้ไกลแค่ไหนดังนั้น เขาจึงต้องกระตุ้นสายเลือดของเขาอย่างต่อเนื่อง บีบพลังของสายเลือดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และทำให้สายเลือดของเขาแข็งแกร่งขึ้น มีอีกวิธีหนึ่งที่จะพัฒนาสายเลือดได้ นั่นคือการแช่ด้วยเลือดของเผ่าพันธุ์ปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นของสายเลือด แต่การต้องการจับบุคคลระดับสูง หรือลูกหลานที่มีสายเลือดของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ ก็เท่ากับเป็นความฝันที่โง่เขลา ดังนั้นการส่งเสริมอ่านไปจึงกระตุ้นตัวเองได้เท่านั้น อู่ปิงจีกล่าวว่า เจ้าจะไปก็ไปเร็วๆเข้า ถ้าเจ้าตกอันตราย ให้ส่งสัญญาณกลับมาเราจะไปช่วยเจ้า ถังซานพยักหน้า ด้วยความสามารถในการซ่อนตัวของถังซาน โอกาสที่จะถูกค้นพบจึงน้อยมาก เขาต้องออกไปสำรวจ โดยต้องดูว่าเหมยกงจืออยู่ในทีมเคอรีนั้นจริงๆหรือไม่ และต้องสังเกตสถานการณ์ของอีกฝ่ายด้วย เมื่อเห็นถังซานหายรับไปในยามค่ำคืนเป็นเวลา สองสาม วินาที อ่านไปก็กล่าวว่า พี่ใหญ่ ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าเสี่ยวถังดูแปลกๆหน่อย เมื่อเขาออกมาคราวนี้ ดูเหมือนเขาจะให้ความสำคัญกับทีมของโรงเรียนเคอรีมาก อูปิงจีกล่าวว่า เขาน่าจะมีความคิดของเขา เจ้าควรจะพักผ่อนไปก่อนแล้วข้าจะไปปฏิบัติหน้าที่เฝ้ายามก่อน สำหรับถังซานเขาเลือกที่จะไว้วางใจโดยไม่มีเงื่อนไขจริงๆแล้ว เป็นเพราะถังซานเปลี่ยนไปมากเกินไป ตั้งแต่เข้าร่วมโรงเรียนแห่งการไถ่ถอน แทบทุกคนได้รับเงินมากมายจากถังซาน แต่ถังซานไม่เคยขออะไรจากพวกเขาเลย แน่นอนว่าเขาไม่รู้เรื่องนี้ ความรู้สึกที่ได้ออกมาครั้งนี้มันแตกต่างจากครั้งที่แล้วมากทีเดียว เรื่องที่ง่ายและตรงไปตรงมาที่สุด คือความแตกต่างด้านความแข็งแกร่งของโลก หากพวกเขาสามารถเผชิญหน้ากับเสือติดปีกระดับเจ็ดอีกครั้งในครั้งนี้ อูปิงจีมั่นใจเต็มที่ว่าพวกเขาจะสามารถต่อสู้กับเสือติดปีกระดับเจ็ดได้อย่างแน่นอน ถังซานเปิดดวงเนตรวิญญาณของเขาและรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในพลังงานและลมหายใจโดยรอบ ปฏิบัติตามคำแนะนำที่เฉิงจือเฉิงบอกไว้ก่อนหน้านี้ แล้วรีบเข้าไปหา ด้วยโชคจากดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ เขาจึงไม่ต้องกลัวว่าจะไม่พบค่ายของศัตรู และโชคอาจจะช่วยเขาทำได้ ระยะทาง ห้า กิโลเมตรนั้นเป็นระยะทางสั้นๆสำหรับเขา สิบ นาทีต่อมาถังซานก็สัมผัสได้ถึงทีมของโรงเรียนเคอรีที่อยู่ไกลออกไป รัศมีทางด้านของพวกเขานั้นแข็งแกร่งมากจริงๆ และสามารถมองเห็นได้ด้วยดวงตาที่เฉียบแหลม และยังมีการผันผวนที่ชัดเจนของธาตุต่างๆ ทางด้านของพวกเขาอีกด้วย ถังซานควบคุมมันด้วยสายตาที่จ้องมองมาอย่างรวดเร็วและกั้นหายใจอย่างเงียบเชียบ ถังซานเคลื่อนเข้ามาใกล้จนอยู่ห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร ทีมเล็กๆของฝ่ายตรงข้ามยังต้องรับผิดชอบในการลาดตระเวนไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนทางการรับรู้หรือทางสายตา หลังจากเข้าใกล้ระยะนี้ ถังซานพร้อมกับการกั้นลมหายใจ เขาเริ่มใช้ความสามารถของเสือดาวสายฟ้าเพื่อกระโดด ในเวลาเดียวกันมีรัศมีสีม่วงเข้มจางๆ ปรากฏอยู่ในดวงตาของเขาผิวของเขาเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้ม และลมหายใจก็คล้ายกับพืชที่อยู่รอบๆ นี่คือการประยุกต์ใช้ผนึกจักรพรรดิย่างเงินคราม โดยผสานกับพืช อาจกล่าวได้ว่าวิวัฒนาการของสายเลือดจักรพรรดิเงินครามเกิดจากฝีมือของถังซานเพียงผู้เดียว อาจกล่าวได้ว่าทิศทางวิวัฒนาการและลักษณะเฉพาะที่เขาต้องการล้วนอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา ระยะทางค่อยๆใกล้เข้ามาและถังซานก็ซ่อนตัวอยู่ใต้ร่มเงาใหญ่ของต้นไม้ใหญ่ ซึ่งทำให้การรับรู้ของเขาชัดเจนยิ่งขึ้น ในแง่ของฐานการฝึกฝน เขาไม่ได้เก่งเท่ากับเจ้าหมาสีทองในตอนนี้ โดยไม่ต้องบอกก็รู้ว่าในทีมของโรงเรียนเคอรี เจ้าหมาสีทองหรือสิงโตสีทอง ระดับแปดก็ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าสมาชิกคนอื่นๆทุกคนล้วนเป็นอยู่ในระดับที่หกขึ้นไป นอกจากนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตระดับที่เจ็ดอีกสองตัว ความแข็งแกร่งของทีมดังกล่าวแข็งแกร่งกว่าทีมของพวกเขามาก แต่ทว่าเมื่อพูดถึงพลังจิตวิญญาณถังซานย่อมจะเหนือกว่าพวกเขาอย่างแน่นอน พลังจิตของเหลวตามความเข้าใจของถังซานเกี่ยวกับมิตินี้ เว้นแต่เขาจะเชี่ยวชาญในการฝึกฝน คุณสมบัติของภูตผีวิญญาณ มิฉะนั้น อย่างน้อยเขาต้องไปถึงระดับเก้าก่อน จึงจะครอบครองมันได้แต่เขาก็มีพลังจิต ระดับของเหลวอย่างสมบูรณ์แล้ว และมีจิตวิญญาณเล็กน้อยที่ได้รับการหล่อเลี้ยงในนั้น พลังจิตวิญญาณจะหล่อเลี้ยง จิตสำนึกทางจิตวิญญาณและทางกลับกัน จิตสำนึกทางจิตวิญญาณจะป้อนพลังจิตกลับคืน ทำให้พลังจิตวิญญาณของคนคนหนึ่งแข็งแกร่งขึ้น ดังนั้นเขาจึงมั่นใจว่าการซ่อนตัวนั้นไม่มีปัญหา นี่คือความมั่นใจในตนเอง ในระดับอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณ ถังซานต้องใช้เวลาค่อนข้างนานในการก้าวขึ้นสู่ระดับที่เก้าของขอบเขตการฝึกฝนของเขา แต่เขาไม่จำเป็นต้องพัฒนาพลังจิตวิญญาณของเขา ด้วยการฝึกฝนความรู้ทางจิตวิญญาณของเขา พลังจิตของเขาจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เขาต้องทำตอนนี้คือเพิ่มปริมาณพลังจิตที่หลอมเหลวอย่างต่อเนื่อง และเติมด้วยทะเลจิตวิญญาณของเขาเอง เมื่อทะเลจิตวิญญาณของเขาเต็มแล้ว เขาก็สามารถดำเนินการขั้นต่อไปของการฝึกฝนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการปรับเปลี่ยนจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาในอนาคต ด้านข้าง ทีมโรงเรียนเคอเรมีกองไฟมองเห็นได้ชัดเจนแต่ไกล การจุดไฟในป่ามีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือสามารถไล่สัตว์ร้ายไล่ยุงได้ แต่ข้อเสียก็คือเปิดโปงตัวเอง เมื่อเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่ง สัตว์ประหลาดจะไม่กลัวไฟ กล้าที่จะก่อไฟเพื่อพิสูจน์ว่าอีกฝ่ายมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองมาก สายตาของถังซานมองไปอย่างช้าๆ และเมื่อเขาเห็นร่างหนึ่งดวงตาของเขาก็หยุดนิ่งทันที ปัจจุบันเหมยกงจือยังคงสวมเครื่องแบบของนักเรียนเคอรี โดยผมยาวม้วนขึ้นด้านหลังศีรษะเป็นมวยขึ้น เผยให้เห็นคอขาวเรียวบาง เธอนั่งอยู่ข้างกองไฟ โดยถือถ้วยและดื่มอะไรบางอย่าง เจ้าหมาสีทองนั่งอยู่ห่างจากเธอไปสองเมตร ข้างๆพวกเขายังมีอีกสี่คนอยู่ข้างกองไฟ ในบรรดาคนทั้งเจ็ดคน เห็นได้ชัดเจนว่ามีคนคนหนึ่งที่รับผิดชอบในการสอดแนมและรออยู่และถังซานยังไม่พบคนคนนี้ดังนั้นเขาจึงต้องระมัดระวังมากขึ้น ไอ้นี่มันนั่งใกล้เหมยกงจือขนาดนี้ ต้องโดนให้เข็ด เห็นได้ชัดว่าถังซานรู้สึกอิจฉาอยู่ในใจและเขายังอยากทานอาหารเย็นกับเหมยกงจือที่นั่งอยู่ข้างกองไฟด้วย เขาจึงมอบชื่อในใจให้กับทีมเคอรี โดยมีชื่อว่าทีมนางฟ้ากับอาสูร สำหรับสิงโตทองผู้ได้รับฉายาว่าเจ้าหมาสีทองจากถังซาน หยิบแผนที่ออกมาจากอ้อมแขนของเขากางแผนที่ออกและชี้ไปที่แผนที่ ตอนนี้เราอยู่ในบริเวณนี้และจะต้องใช้อีกประมาณสองวันในการเดินทัพไปยังอาณาเขตของเสือติดปีกประมาณไม่กี่วัน ตกลงเหมยกงจือพยักหน้าด้วยท่าทีเรียบเฉย เห็นว่าเธอไม่ได้สนใจเขาในเรื่องนี้มากนักส้นจุนโฮหรือว่าเจ้าหมาสีทองกล่าวว่าครั้งนี้เป้าหมายของเราคือเสือติดปีกอย่างน้อยสองตัวเพื่อดูว่าเราสามารถล่ามันได้ถึงระดับเจ็ดหรือสูงกว่านั้นหรือไม่เสือติดปีกคือสมบัติและมูลค่าเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุด เหมยกงจือไม่พูดอะไรสักคำ ยังคงดื่มเครื่องดื่มของตัวเองเงียบๆเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ในใจ เมื่อเห็นว่าท่าทีของเธอดูเฉยชาและเย็นชาไปเล็กน้อยซ่งหุนโจก็ไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่ยิ้ม อีกด้านหนึ่งของกองไฟปีศาจหมีหนุ่มผู้สง่างามกล่าวว่าผู้นำวันนี้ข้าไม่เจอสัตว์ประหลาดตัวใดเลยระหว่างเดินทาง ข้ารู้สึกว่าข้าคันมือคันเท้าเล็กน้อยแต่ทว่าเรามีปีศาจสายเลือดสีทองอยู่กับเราเพราะฉะนั้นสัตว์ประหลาดไม่กล้าเข้าใกล้พวกเราทันทีที่ความคิดเห็นนี้ถูกพูดออกมาทุกคนยกเว้นเหมยกงจือก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะสิ่งที่ปีศาจหมีหนุ่มพูดนั้นไม่ใช่เรื่องเกินจริงเผ่าพันธุ์ปีศาจสายเลือดสีทองนั้นสามารถข่มขู่สัตว์ประหลาดได้ดีมาก ด้วยลมหายใจที่หนาแน่นของซ่งจุนโฮ สัตว์ประหลาดธรรมดาไม่สามารถเข้าใกล้พวกเขา ซ่งจุนโฮกล่าวอย่างใจดีว่าเหตุผลหลักคือเพื่อประหยัดเวลาแม้ว่าจะมีสัตว์ประหลาดอยู่รอบนอกภูเขาแต่พวกมันล้วนอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปกับพวกมัน มันไม่คุ้มกับการกระทำของเราหากเจ้าสนใจพรุ่งนี้ข้าจะเก็บลมหายใจของสายเลือดของข้าไว้ลึกๆเพื่อให้ทุกคนได้ฝึกฝนฝีมือของพวกเขาและกำไรทั้งหมดจะเป็นของพวกเจ้า ฮ่าฮ่าผู้นำอารมณ์ดีจัง เสียงสนทนาของพวกเขาไม่ได้ถูกปิดเสียงโดยเจตนาและการได้ยินเสียงของถังซานก็ดีมากดังนั้น เขาจึงสามารถได้ยินอย่างชัดเจนโดยธรรมชาติเขาอดไม่ได้ที่จะขมวดริมฝีปาก คนอื่นๆต่างก็ชื่นชมเจ้าหมาสีทองอย่างชัดเจน แต่เขากลับพอใจมากกับทัศนคติของเหมยกงเจอเห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้รู้สึกใกล้ชิดกับเพื่อนร่วมทีมเหล่านี้สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกสบายใจขึ้นมาก สิ่งที่เขากังวลมากที่สุดคือจะมีการวางแผนความรักที่ยาวนานซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาได้หลังจากรับประทานอาหารเย็นเสร็จทีมของเจ้าหญิงและอสูรก็พร้อมที่จะพักผ่อน อุปกรณ์ของพวกเขาดีกว่าทีมของถังซานและทีมอื่นๆอย่างแน่นอนทุกคน มีเต็นท์เป็นของตัวเองเต็นท์ที่ทำจากหนังสัตว์เหล่านี้ไม่เพียงแต่ให้ความอบอุ่นเท่านั้นแต่ยังดูแข็งแกร่งมากอีกด้วย มีทางออกพิเศษที่ด้านบนของเต็นท์ซึ่งเปิดได้จากด้านในเท่านั้น หากมีสถานการณ์ภายนอกเราสามารถรีบออกจากเต็นท์ได้ตลอดเวลา พวกเขายังผลัดกันเฝ้ายามกลางคืน และมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่รับผิดชอบ เมื่อพวกเขาเริ่มพักผ่อนถังซาน ก็เห็นปีศาจตัวสุดท้ายจากหกตัวปรากฏตัวก่อนหน้านี้ นักเรียนปีศาจตัวนี้ซ่อนตัวอยู่ในความมืดมิดเสมอ และสามารถบินได้ เมื่อมันแสดงสัญชาตญาณสายเลือดออกมา ปีกสีดำคู่หนึ่งก็งอกขึ้นด้านหลังมัน เมื่อปีกปิดลง มันก็สามารถผสานเข้ากับกลางคืนได้ โดยเฉพาะในที่มืด ลมหายใจก็ทำได้ดีมากเช่นกัน มันควรจะเป็นตัวตนในทีมที่รับผิดชอบในการลาดตระเวนของพวกเขา เหมยกงจือก็มีเต็นท์เป็นของตัวเองเช่นกัน เต็นท์ของเธอเป็นสีขาว ซึ่งโดดเด่นท่ามกลางปีศาจไม่กี่ตัว ภายใต้การจัดวางของซ่งจุนโฮ เต็นท์ของปีศาจตัวอื่นๆก็ล้อมรอบ เต็นท์ของเหมยกงเจอ เนื่องจากเป็นผู้หญิงคนเดียวในทีมเหมยกงจือ จึงไม่จำเป็นต้องเฝ้ายามกลางคืนด้วยซ้ำ ถังซานรู้สึกว่าทุกคนกำลังพักผ่อนจึงออกไปอย่างเงียบๆ เดินกลับไปตามถนนเดิมและกลับไปยังทีมของพวกเขา เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาก็ออกเดินทางอีกครั้ง เฉิงจือเฉิง ยังคงเป็นผู้รับผิดชอบในการลาดตระเวนระยะไกล และถังซานเตือนเธอว่ากลุ่มอีกฝ่ายก็มีสมาชิกแบบบินได้เหมือนกัน และบอกให้เธอระมัดระวังไม่ให้ถูกพบเห็น ความเร็วของทั้งสองทีมในวันที่สองนั้นช้ากว่าวันก่อนหน้า เนื่องจากปีศาจเหล่านั้นเริ่มเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดบนท้องถนน ทั้งสัตว์ประหลาดระดับที่สี่และระดับที่ห้า สัตว์ประหลาดที่อ่อนแอกว่าไม่มีความกล้าที่จะโจมตีพวกมัน จากการลาดตระเวนของเฉิงจือเฉิง ทีมเจ้าหญิงกับอาสูรอีกฝั่งหนึ่งเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดมากกว่าพวกเขา และยังเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดกลุ่มเล็กๆ กลุ่มหนึ่งที่มีมากกว่า ยี่สิบ ตัว ความแข็งแกร่งของลิงบาบูนคิงคองเหล่านี้ไม่ได้อ่อนแอ และผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุดก็มีความแข็งแกร่งถึงระดับหก แต่ทีมเจ้าหญิงกับอาสูรต่อสู้กับมันแล้ว มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ในฐานะผู้นำซ่งจุนโฮ แสดงพลังอันยิ่งใหญ่ได้เอาชนะผู้นำของฝ่ายตรงข้าม ได้อย่างง่ายดายและฆ่าลิงบาบูนคิงคองได้เกือบทั้งหมด และรับชัยชนะมากมาย ภายใต้อิทธิพลของดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ถังซานและคนอื่นๆ เผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดเพียงสามตัว ระหว่างทางและด้วยความร่วมมือโดยปริยาย พวกเขาจึงจัดการคู่ต่อสู้ได้โดยแทบจะไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลย เฉิงจือเฉิง เห็นการเผชิญหน้าที่แตกต่างกันระหว่างทั้งสองฝ่าย ห่างออกไปเพียง ห้า กิโลเมตร แต่สถานการณ์กลับแตกต่างกันมาก เธอยังเชื่ออีกด้วยว่าการแปลงร่างจิ้งจอกสวรรค์ของอ่านไปนั้น มีประสิทธิภาพมากจริงๆและช่วยเพิ่มโชคให้กับทุกคน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ